ตลก
แม่เดียวอยู่
อัจฉริยะตุ๊บตับน้องตุ๊บตับ
แม่เดียวติดเรียน
เชอรี่พร ก่อนแล้วครับ แค่ หลายคนศิลปินนะไม่หลายคนที่มาจากหลังเวที รอ รอมัน มังกรเสียงดี ล่ำดีให้กับมังกร เสียมาเสียหนาไปเลย ล่ำ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่ ห้องยูทูบเบอร์นะครับ
พี่น้องท่านระยอง
ฮัลโหลสวัสดีครับ เสียงชัดไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องยูทูบเบอร์นะครับทุกคน
เข้ามือซิปมือนี่ละ แล้วก็สมมติมาแถวอีสาน
จำซื้อเขาได้ไป
ใช่เช่นกันเลย
จำซื้อเขาได้ไป
อีสานก็จะเป็น ปฏิภาณเจ้าภาพ
ไก่ต๊อก จริงๆ
พอหอย
เอา
ตุ๊บตาบ
ตุ๊บตาเออครับ โอเคครับ
ไอ้ต้องรับพ่อหอยอีหลีเด้ เออ
ไม่ใช่มุกบ่
ไก่ตัวพ่อหอยดี
คิดฮอดฉัน
สวัสดีครับ สวัสดี 381 คนครับ เกทับวะนี่
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี 360 คนนะครับ ไปไหนกันดีเนาะเฮาวันนี้ผมอยู่บ้านพัก
พ่อติดตามพ่ออยู่ดีในเพจผมมันจะพ่อไปจำพ่อได้มันหลายเนาะ
แป๊บนึงนะครับ ขอเซตกล้องแป๊บหนึ่ง
ฝากกำลังใจ ที่ว่าเราชอบแดนเซอร์ ปีนี้ชอบนะ เศร้า ขาเพจ
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไลฟ์
เห็นเป็นบางอันเหมือนกันค่ะ
พี่ออนไปแล้วไปไหน เอาเหรอ
มันเป็นซุปเพจหรอ ถ้าเป็นพ่อเพจ
ขออนุญาตไลฟ์เป็นแนวตั้งดีกว่าเนาะทุกคนผมว่า เดี๋ยวเราลองเป็นแนวตั้งกัน ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับฟื้
แสงทูลสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
น้องแกะน้องแกะ
อ๋อมันไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเราไลฟ์ไปแล้ว ให้ผมเปลี่ยนเป็นไลฟ์แนวตั้งดีไหมครับ
เลี่ยนศิลป์ไปแล้ว
งานถึงจบเลยงานตอนนี้ยังไม่ได้ถึงงานครับตอนนี้พออะไร27 นาทีรู้ ไล่พอ27 นาที เอา30เนาะเอา30เนาะ
พ่อเปียกำลังไลฟ์อยู่ครับ
3 นาทีครับ
อีก3 นาที ได้27แล้ว
เอา
พี่หนึ่งดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคน ใช่ครับ
เรื่องใหม่ยัง
ยังครับยังเรื่องเก่าอยู่ครับ
เอ้านึกว่าจะ
ตีนช้าง
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
น่าจะเป็นต้นเดือนครับ ผมอันนี้ต้องถามป้าป๋ากับถามน้องท็อปครับ ใช่ครับ เอาเรื่องนี้ให้มัน เข้มข้นให้มันแบบแน่นกว่านี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังแบบน่าจะ 70% 70-80%แล้วครับ ผม ครับผม
โอ้
เอาสวัสดีครับ
พระเอก
พระเอกใหม่ครับพระเอกใหม่พระเอกคนใหม่ครับ พระเอกคนใหม่ครับ
สวัสดีครับ
พระเอกใหม่นะครับ
มาท่านกินมาท่าน
ครับ ฝากด้วยนะครับ
วันที่หนึ่ง
ฝาก พระเอก
ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์
ใหญ่
ได้เป็นชั่วโมง
ลุงเปียอะไรในเพจไหน
เอามาล่ำจับจ้า
ลุงเปียอะไรในเพจไหนครับ
เพจพ่อเปีย
ฝากระเบียบด้วยนะครับฝาก ระเบียบแฟนเพจด้วย
พ่อเปียนาใช้ มากใส่ ระเบียบบิงไบรท์ กับบิงไบรท์พี่น้องฝากสินค้าแบรนด์ ที่เป็นแบรนด์แรกของระเบียบจึงที่สั่งขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องมีความสวยความงามเพราะว่าสังเกตต้องไปเบื้องหน้าเบื้องหน้าห้านหมอลำ ได้ผู้จบผู้งามถ้าใส่บิ้งไบรท์เข้าไปนี่โอ้ยหน้าใส คนสิว่าป้าดมีแต่ผู้งามแต่ไปเบื้องระเบียบเต็มหน้าเวทีไม่ได้ผู้จบงาม คนมาดี
ให้พ่อเปีย บอกสรรพคุณของ ระเบียบบิงไบนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆย่องมาข้างนอกนะครับ
สมมุติเรื่องพ่อหู
เรามาดูวันนี้พ่อหวินทำกับข้าวมาสู่กินกัน ทำอะไรมากิน
หนูมีปัญหาเวลาไลฟ์สดคอมเมนต์ไม่ขึ้น มันต้องเอาเครื่องอื่นมาดูถึงจะเห็น
อ๋อมันคือเป็นอย่างนั้น เรากดตรงนี้ได้บอถ้าคอมเมนต์ว่าขึ้น
มันเป็นอย่างเขาต้องไปแก้ไข
วางก็ว่าหูคือกัน อ้าวปกติมันมีตรงนี้แหมตั้งไหน
โอ้ยกลุ่มเส้น
อ้าวแม่นสิกลุ่มสิเส้นเอียงกระดอกกระเดียดเทเดนิกาสี
วันนี้พ่อหวิน
กาสีกับกลุ่มนักลูกนักผัวนี่ล่ะ
ทำก้อยทำซอยจุ ทำลาบมาสู่กันกินนะครับ
ไปรับผู้บ่าวอยู่ลำสั่ง
มาดังไฟตั้งแต่6 โมงแรง
สีเลือกไปเลยก็
6 โมงแรงมานั่งดังไฟคนอื่นเขาไปใส่บูนั่งดังไฟอยู่ผู้เดียว
อยู่หมอ
นี่อย่างน้อทางคุณ
อีสานบอกเป็นคนอีสานน่ะ
โอ้ยกระบอกเคยเบาจะเทือนนะเฮือ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
พ่อเฝ้าไปเลยว่าบารักษาโดนได้กาสี
พอย่างก็แซ่บคือไปนอนโรงพยาบาล
สี กาสีกาลี่กาเตก้อนกาชา โซอะไรกันเหรือมันคน
ได้เนี่ยครับเดี๋ยวพาเดินไป ดู ฝั่งแดนเซอร์ทีมแดนเซอร์บ้างดีกว่านะครับ
ไปสำรวจมาแล้วนี่นั่งเงี้ยนเฮาเหมือนใส่แล้วก็พอดีหลายวันวันสูงขึ้นกัน
เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งแดนเซอร์สักหน่อย เป็นยังไงเนาะหน้าแอดวันนี้ น่าดูไม่ได้คือว่าให้ดูเลย โอ้ไม่ได้หรอก สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูแดนเซอร์นะครับ แต่ไกลนิดนึง แดนเซอร์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ บริเวณที่ ศิลปินซ้อม เดี๋ยวเราพาไปส่องแดนเซอร์ ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นเงียบๆหรือว่าโดนทำโทษอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อย่าเฝ้าไปขายหน้าเด้อ ระหว่างทางนี้นะครับ เราก็ นู่นเห็นแดนเซอร์แป๊บๆแล้ว เราจะผ่านห้องชุด จะมีอะไรหลุดหรือเปล่านะ สวัสดีครับสวัสดี500ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้แผนกห้องชุดก็ กำลังแข่งขันอย่างเคร่งครัด ทำอย่างตั้งใจสวัสดีครับ สวัสดีครับ
งานอยู่เลยยังไม่ได้พักเลย
ใช่ครับผมน้องปอนครับแอดมินปอนครับ วันนี้ พาไลฟ์สดมาดู ทีมงานซ้อมกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงใกล้ถึงทีมแดนเซอร์แล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มาบ่ได้เด้อบ่อนุญาตให้เข้าเด้อ เอาทางนี้ทำอะไรกัน สวัสดีครับ น้องเจมส์สวัสดีครับ เป็นไงเพลง
กำลังปั่นวิวอยู่ครับพี่ปอน
ดูเองไปกี่รอบแล้วครับ
ประมาณ10กว่ารอบได้
ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อยครับ
ไลฟ์สดใช่ไหมครับหรือคลิป สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผมแฟนคลับทางระเบียบวาทะศิลป์นะครับแฟนคลับศิลปินทุกคนนะครับผม กะ แนะนำผมนะครับน้องเจมส์อภิชัยนะครับศิลปินดาวรุ่งระเบียบวาทะศิลป์นะครับผมขอฝากเพลงเด้อครับสิเป็นซิงเกิลใหม่นะครับที่พี่ปอน ได้ซื้อเพลงมาแล้วก็ให้ ได้แบบมอบโอกาสให้ผมกับไอซี่นะครับได้ไปลองนะครับผมพี่ปอนถามว่าตอนแรกแอบตกใจเลยครับ ตกใจแบบปนดีใจว่าเจ้าของที่ได้ลองว่าที่เจ้าของสิเฮ็ดได้แบบดีบ่ออกมาดีบ่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอดีก็คิดว่ามันเข้าทางเจ้าของครับเพราะว่าผมถนัดเพลงแนวนี้พอดีครับพี่ปอนก็คิดว่าผมถนัดเพลงแนวนี้ก็เลยส่งมอบมานะครับผมก็ฝากกันเด้อครับพี่น้อง
ดูได้ที่ไหนครับ
ดูได้ที่ YouTube นะครับผ่านทางเพจYouTube ชื่อระเบียบวาทะศิลป์นะครับผม Live channel นะครับผมหรือว่าทางถ้าหาไม่เจอนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook ระเบียบวาทะศิลป์จะมีลิงก์อยู่นะครับผมฝากกันเด้อครับผมขี้เมานะครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ น้องบีประภาพรเร็วๆนี้ก็จะมีน้อง
บุษกรค่ะ
เอาใหม่5 4 3 2น้องบีบุษกรนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ รอติดตามกัน
ใช่ค่ะรอติดตามค่ะเพลงมวล
เดี๋ยวค่อยแอบกระซิบดูก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนโอเค ตอนนี้นะครับก็ยังมีอีก2ซิงเกิลจากระเบียบวาทศิลป์นะครับหรือฉางเข้าเรคคอร์ดนะครับที่ยังไม่ได้ on air แต่เรากำลังจะไปลงเสียงเร็วๆนี้นะครับ มีเพลงหนึ่งร้องโดยน้องบีบุษกรนะครับ ตอนนี้บรรยากาศการซ้อม อยู่ที่ลานซ้อมระเบียบวาทศิลป์นะครับ สวัสดีครับฝากเพลงขี้เมาด้วยนะครับจากน้องซีน้องเจมส์ระเบียบวาทศิลป์นะครับ มาดูทางนี้กันครับขอบคุณครับ หาน้องซีไม่เจอ จะมาโปรโมทเพลงแก๊งนี้ทำอะไรกันไม่รู้ ไอ้ทางจำได้ บ่ โหเพลงในตำนานใคร รู้จักเพลงนี้ว่าไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวความลับหลุด สวัสดีครับน้องยุ้ย
สวัสดีค่ะ
น้องยุ้ยเป็นผู้ใดนี่ น้องยุ้ยคือใครทำไมถึงมา ที่ระเบียบวาทศิลป์ทุกวันเลย
มาหาพี่ซ่า
หาผู้ใดก่อน
พี่ซ่า
พี่ซ่าเอาไม่มาหาเต้าหยองแล้วบอก
เต้าหยองหนูก็ชอบอยู่แต่ว่าไม่เห็นพี่หยองพี่หยองไม่พูดด้วย
พูดด้วยพี่หยองไปทำงานตอนนี้
ไม่ หนูเจอเขาไม่พูดด้วย
ถ้าเราไปทัวร์
หนูถามอะไรก็ไม่ตอบ
ให้ดูแค่นี้แหละครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพลงขี้เมาด้วยนะครับเพลงใหม่ จากระเบียบวาทศิลป์นะครับหรือฉางข้าวเรคคอร์ด เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่เดิม จะเดินกลับไป หาทีมศิลปินนะครับที่ศิลปินกำลังซ้อมรำกันอยู่ สวัสดีครับพี่แบงค์ ปีนี้ขึ้นแสดงด้วยไหมครับพี่แบงค์
ก็ ขึ้นตามดาวร้ายเหมือนเดิมครับ
เป็นคนที่ตามดาวร้ายเสมอมา
เสมอมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ
อ๋อก็ต้องไปซ้อมน้องเขา
ยังไม่มีเวลาไปซ้อม
วันนี้พี่แบงค์มาขายของนะครับ น้องซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากเพลงหน่อย
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนะครับศรีธราทิพย์นะครับศิลปินดาวรุ่งนะครับฝากเพลงด้วยนะครับเพลงชื่อเพลงขี้เมานะครับวันนี้นะครับ ออกช่อง YouTube แล้วนะครับผมฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม ใช่ครับระเบียบวาทะศิลป์ Live channel นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงนะครับขี้เมานะครับฝากพี่น้องนะครับดันเพลงนะครับให้มันทะลุ100 ล้านวิวนำแน่เด้อครับผม หมูหยองไปงานครับน้องไปงานครับผมน้องไปงานครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปครับเราเดิน ไป บ้านซ้อมรำกันดีกว่า ระหว่างนี้ เราเดินไปบ้านซ้อมรำกัน โอ้ คิดผิดคิดถูกเนี่ยเดินมาทางนี้ ความลับ มีไหมเนี่ย ไม่มีให้คนเห็น สวัสดีครับสวัสดี580คนนะครับ ใช่ครับหมูหยองไปทำงานที่กรุงเทพนะครับกับพ่อ น่าจะกลับวันพรุ่งนี้ ช่วงนี้น้องงานเยอะหมูหยองงานเยอะครับ กล้องสั่นจังหน่อยเด้อผมเดินไปบ้าน สวัสดีครับสวัสดี540คนนะครับ นี่ครับรถทีมศิลปิน มาเตรียมตัวซ้อมกัน ได้ยินเสียงมาแต่ไกล อุ้ยไม่มีคนเปิดไฟให้ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเปิดไฟให้ ตรงนี้ซะแล้วนะครับเพราะว่า มังกรมาครับต้องมาทุกคนแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับพระเอกแพทนะครับสวัสดีครับ
มา
ค่ะ
ไผมาตักน้ำตักดอกมากผู้เดียวเนาะหันน่ะขันมากผู้เดียวจะกัดดีแค่ขึ้นนะจ๊ะเนาะ น้องสาวกับมาน้ำคือเก่าคือสมือนั่นแหละค่ะเดี๋ยวนี้นักซึ่งเห็นไปหงเตี้ยคุณน่ะ
สาวกาสีหั่นน่ะ อยู่เป็น
ฝากไว้กับใครได้บ้าง
เอ็มออนค่ะ
จ้า
คือจังสี่ดอก
วาง
อกใช้ผ่าไต
เดี๋ยวจะฝากกล้องไว้กับน้อง
ผ่าไตน่ะจะใส่งานบักหญิงคุณน่ะ
ว่าจะใช้งานกูแล้วถุย
ไม่ได้ส่งงานไม่ได้
จะไปตาย
ว่าตายกับเผารถรุ่นนี้
องค์ชายจอมไตได้มาถ่าสาวกาสีตั้งแต่เช้าๆคุณนะคะ
เรือคะ
มาอยู่เป็นบอ
สวัสดีค่ะ
เป็นไผคือส่งเฟียส่งสั่งกันแห้งแท้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ป้า
ผัว
สดแห้งแท้
ผัวจังไรเดี๋ยวนี้
กล้องมาสดแห้งสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี 592 นะครับ
เอามาเอามาเผื่อเขานั่นแน่โอ้เอามาผู้เดียวจังไหนโอ้ย
ก่อนกูก็
เอามาผู้เดียวจังไหนเดี๋ยวนี้ทหารในเยี่ยงในพังบ่อืดบ่อยาก
พรุ่งนี้ถ่ายโปสเตอร์มีไลฟ์สดไหมคะ
อายุเขาก็14
ไม่แน่ใจ
ปีเอามาฝากสาวเด็กอ่อน
น่าจะมีครับ
แสดงมาออกโรงเรียนมาอยู่นักระเบียบเลยตีนี่แต่ฮักเป็นเสียกันน้องเจ๋งเป้ง
ได้รับ
สวัสดีค่ะนายเอกจ๋ากับน้องตัวลินสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
อุ้ยตายตาย
เบ้ยเบ้ยน้องจ๋าน้องเกาหลี
อันนี้คือที่แม่แม่เป้งเนาะน้ำ
อะไร
ผมก็ไปเล่า
ไม่มันอยากเอา
อยู่ดอก
อันนี้แขกรับเชิญนะครับ
พี่บ้า
แล้วใส่หัวมอน
หัวมอนพ่อ
หัวมอนรุ่นไหนมาเหลี่ยมดีแท้
หัวกูจริงๆขนาดแตนยังตอนไปเข่าเลย
เขาหั่งตอม
พี่น้อง
เก็บบอลนะฉันไปเล่นน้ำฟังทั้งคุณเนี่ย
ไปคุณต่อคุณ
ทำทายางกา
โอ้ตลกดีแล้วผม
ค่ะบ่เห็น ที่เห็นมาเนาะที่เห็นมาเนาะ
เดี๋ยวพาไป
สวัสดีแฟนคลับนะคะ
สวัสดีครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่
สวัสดีแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ทักทายกันได้ด้วยค่ะพี่น้อง
โอ้ยนกสี
อุ้ยหลาย
ทุกเข้าไปแล้วนี่แหละ
ซ่อนคู่จิ้นไว้
คู่จิ้นอ๋อ
บีบุตรมาบอคะพี่บีบุตรไปว่าไม่มาสอน
มังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหน เดี๋ยวพาไปหามังกรนะครับ ไปหามังกรก่อน ทางนี้ความลับเยอะ ทางนี้ความลับเยอะนะครับผม ไปหามังกรกันดีกว่า เพลงคู่ต้องมาแล้วคู่ใครครับ เพลงคู่ใครดี
ตัดเปียกด้วยกัน มาโมยปี
เมื่อกี้ฝากกล้องไว้กับน้องๆนะครับ พอดีไปเปิดไฟ ให้น้อง
ก็มานัดท่านสาวกาซีนั่นล่ะมาเป็นสิบมาเนาะ
ๆสวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ ทำไมแฟนคลับต้องตามหาคนเดียว
ตามหามาก่อนเหรอ เพราะไม่เหมือนใครเพราะปัญญาอ่อน ดีดดีด
พี่เดินไปถึงโรงซ้อมเขาบอกว่าหามังกรที่ต้องวนกลับมา
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะฮะไลฟ์ไปแล้วเมื่อเช้านี้ ไลฟ์วันละนิดหน่อยพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบื่อ
ต้องพาน้องหมามาเล่นด้วย
ได้ครับเดี๋ยวมา พี่น้องครับฝากครีม <laughs> ระเบียบบิงไบด้วยนะครับผม เนี่ยใส่อยู่ด้วยเนี่ย ปิงใดเนี่ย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 
หมู่บ้านหมอลำยูทูบเบอร์เหรอ
แม่นหมอลำยูทูบเบอร์
ไม่ใช่แค่หมอลำดาราแล้วหมอลำยูทูบเบอร์
ครับขอบคุณครับ
เต็มจอได้ไหม
สวัสดีค่ะ โอ้โอ้อุ้ยหลุด
เอาทีละช่อง
ไก่ตอก โอ้พอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ สวัสดีเพจพ่อเปียด้วยนะคะ ก็อยากออกไลฟ์ซองเนาะ
มันยันไก่หนาวเนาะมันว่าตากแอร์พวกไก่ห่อน
มันไม่มีที่เก็บ
สวัสดีค่ะ อันวาชิมาไล่สดนั่นล่ะแต่ว่าบ่มีเน็ตค่ะกัน อันแจกไวไฟฟรี
พอมีรหัส พอมีรหัส
มีอยู่เตี๋ยว
มี
ขอในเด้อ
เออพอมีรหัส
สิมาไล่ชูมือเลย
พอมีรหัสแล้วพิมพ์ให้
ค่ะ ฝากหน่อยนะคะ ตลกใหม่ระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้แล้วค่ะตุ๊กตาไก่ทอดกับพี่น้องค่ะเรียนกับพ่อได้ยินอยู่กับพี่น้องค่ะฝากให้กำลังใจหน่อยเด้อ แอดมินจำซื้อข่อยมาได้เด้อพี่น้อง
ตุ๊กตับจำไม่ได้ครับ กับเจ๊น้ำนิ่ง เจ๊น้ำนิ่ง
รถตู้อะไร
รถตู้ซิ่ง เจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง
แล้วจำ
มาจากอะไรครับทำไมต้องรถตู้ซิ่ง
ที่มาของรถตู้ซิ่งก็มาจากใจเกินร้อยค่ะ แต่ก่อนขับรถให้พี่บอยด้วย แล้วก็เป็นตลกด้วยค่ะ ตอนนี้ว่าจะขับให้พ่อเปียแล้วค่ะแต่ กลัวพ่อเปียกลัวเสี่ยงอันตราย <laughs> เพราะว่าซิ่งจริง ๆ ค่ะ ล่าสุดรถตัวเองก็กราบหน้าออกแล้ว <laughs> ซิ่งมาก
มีคนซื้อครีมขอบคุณด้วยนะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ซื้อครีม ระเบียบบิงไบรท์นะคะ
ตอนนี้มีเซ็ตระเบียบบิงบ็อกด้วยนะ
ตอนนี้มีระเบียบบิงบ็อกด้วยนะคะ ซื้อนะคะ
888
ถูกมาก888คือได้2ตัว2หลอดเลย ผสมกันได้
ได้โปสเตอร์นำ
ได้โปสเตอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีของเขาระเบียบยังเกาะ ของเขา ระเบียบแลนใหม่นะคะสิ วิ่งไม้นะคะ ทีมตลกจะมี
สโลแกน
ไม่จะมีผลิตภัณฑ์แข่งกับระเบียบวาทะศิลป์ เป็นระเบียบวิ่งไม้ เซต ถุงบล็อกนะคะ เซตโดนบล็อกนะคะ ในเซตหนึ่งก็จะมีเจลมีถุง
ในเซตหนึ่งก็จะมีข้าวสารเสกมี
เอามาถับปากก็หัน
มีหนวดมีอย่าง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติดตามเพจเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งด้วยนะคะ
โอเคครับ
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
เอาเปลี่ยนชื่อแล้ว เอาขึ้นเงียบอ่ะนี่
ใครมาเจ้าขาถ้าพ่อใครมาล่ะมันอยากได้สองเดียวก็
กระชับให้มันเป็นจังหวะ
เป็นกำลังติวเข้มอยู่ในโหมดซีเรียสนะครับ สักหน่อย
เป็นที่สงสัยแท้
แบบว่าร่างเธอกันดีดขึ้นมากร่างเธอกัน
เวลาอย่างนี้เราต้องใส่อารมณ์เข้าไป อินกับบทละครนะครับ ในการติวเข้มเราพี่กับน้อง โทรศัพท์โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใครครับ
แต่ว่าอ่านไก่คือเราได้เด็กกินเจ็ดนะ
เข้าผัก เป็นจังเข้าผักกับ
เป็นที่สงสัยแท้
ละครน่ะลูก
เสียงลูกไห้แว่แว่แม่มันสัมผัสมิดมี คือแม่นางกาสีนี่ลงเฮือนจังบ่อุ่มสองหน่อยปล่อยลัง
นะสังเกตไหมว่าคนฟ้อนอ่ะจะไล่ระดับ เอียงก่อน
เป็นที่สงสัยแท้ เสียงลูกไห้แว่แว่แม่มันสัมผัสมิดมี คือแม่นางกาสีนี่ลงเฮือนจังบ่อุ่มสองหน่อยปล่อยให้ลังน้อ
ยังอยู่ในกระตาไป
มองมันจะไล่ระดับ คือแม่นั่งกาสี คันพอจบตรงตัวแล้วมันจะเหมือนปรับคีย์พ่อถึงมาบอกกับตัวละครอ่ะแม่นั่นดิเปลี่ยนคีย์เลย มันจะมีอย่างเงี้ย
เข้าใจ
สังเกตดู แต่ว่าคุณฟอสยังอันนี้อยู่ จะลองเบิ่ง
ลักกินผงชูรสลาน ลักกินผงชูรสลาน
เดี๋ยวว่าไปอยู่บ้าน
โอ้งานแผลไปหมุนไป ในงานวันหยุ่มเมา
เออน่ะ ตกงานจ้อย
สวัสดีครับสวัสดี
ไปเบิ่งคอเลขมันเพี้ยน
น้องกลัวเลขมันจะเต็มท่านไหนที่ซื้อแล้ว น้องฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆ
คอยยังสำนักข่อยเลยดิ ขอไม่ได้ยังสำนักอื่นดิมันผู้ได้สิบดังมันจะใส่กระซัง
น้องก็มีให้
เพราะว่าฮันเทียนซุ่มมาปั่นซุ่มมาโปรโมทฮันเทียเรียกมันกับว่าเขา คันเรียกเขานี่เขาจะออกมาเบา
ไม่ใช่ แบบว่าเลขเนี่ย ถ้าเลข72เนี่ยมันมาเนี่ยพ่อถูกประจำ72ก็จะถูกประจำแล้ว72 79 79นี่พ่อถือขาเทียแล้ว
79ถูก5 ครั้งแล้วนะครับ
แล้วถือได้รู้ปะนั้น
มือ ปี57อ่ะปี57อ่ะ
อันงวดว่าถืออะไรเนี่ย
พ่อถืองวดนั้นออก79พ่อถือแสนถือ100,000กับลอตเตอรี่5 ใบ ถือน้ำไอ้จ้อยนั่น40,000ถือน้ำไอ้เล็กเล็กนี่ละวันนั่น60,000ถือลอตเตอรี่ครับ5 ใบ กัน79
ถือเรียนอะไรกับซ้ำมึงเห็นอยู่แล้วนะ
บัดนี้
บ่ไม่เพนหาดอก
ปีกายนี่ปีกาย ถือได้เครื่องเดียวถือ1,900ได้85,000ได้รถมอเตอร์ไซค์เด้
ถือ1,900 1,900
เออ1,900
ฮะสิใส่อันหลอกไว้
โอ้ย
โอ้ยอย่ามาไกลหนามันเลย
อยู่ไหนเนี่ยอันซักชุดอะไร
ใส่ฟิลเตอร์ให้อยู่
อันตลกนี่สิทายร่วมกันทั้งสี่หรือสิทายไผ่ไทยมัน
ของอยู่ใน
ขอกับว่ารู้ว่าเพื่อนเสียนแยกเข้าออกมาเป็นประเภทไหน
ไทยไผ่ไทยมันเราก็เรียกรถเป็นอย่างเนาะ เรื่องที่บริหาร
พรุ่งนี้มีถ่ายโปสเตอร์ พรุ่งนี้มีถ่ายโปสเตอร์
โตบ่มีเงินหมื่น สาวบ่ม
ทางนู้นเป็นยังไงบ้างนะครับ
คอยห่าง
น้องฟอร์ดเข้าฉากแล้วนะครับตอนนี้
บ่มีเงินเพิ่นว่าเก เบิดเสน่ห์ความหัก เคยอกหักย้อนยิ่งลวงหลอกคมลมลิ้น ตั้งกันยินยอมด้วยถวยชีวาตั้งต่อ
เอาฝากก่อนเนาะ
แต่หากว่าบ่พอ เดือนเขาเงิน
ฝากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์หน่อยนะคะ
ไปน้ำจอย ปล่อยพี่ชาย
ฝากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังซ้อมรำค่ะ ไม่สามารถเผยแพร่ภาพตอนซ้อมได้ด้วยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสมบูรณ์แบบเดี๋ยวสิมาไล่เบิ่งค่ะ
โยมเพื่อนเสียงต่ำบังคมกลมก
เอาโทรศัพท์อยู่ไหนครับ
พัฒภาสื่อข่าวคนใน
โทรศัพท์อยู่
ชาติเบียดอยู่เดี๋ยว
มีกุศลหน้ากากกาสี
ครับ
มีบุตตาบุตรีห่วงเพื่อนสองหน่อย เดี๋ยวนี้แสงตะเวนคอยถอยลงมืดคำ แม่บอกน้ำบอกจากบ้านฟ้านี่บ่เต่ามา
ตัวไหนบ้าง
กาสีกระจ้าว่าไปตักน้ำจากในทางใดจนว่าคำป่านี้แล้วก็ยังว่ากลับขึ้นมาบ้านอยู่ ลุง อีแม่ก็จะว่าผ้าหลานไปกินน้ำหอดใส่ดอกเดียวนี่
โอ้ยหลานเอ้ยโมเรียนแม่มึงน่ะพอลูกเรื่องคนแห้ง ไปมาจะของออกมาเองมาลนยากลูกมึงนั่นยากเนี่ยมึงโอยดูนั่นแม่มึงยากอุ้มแม่หาแม่ต้องมีได้บาน
คุยไปไม่
เมื่อยกับเมื่อย
หนูก็พูดอยู่นั่นแหละไม่ได้อยู่กับหนู
มาพอดี
ฝากนางเอกน้องไม่ในได้จ้าน้องแต๋วโอ้น้องแต๋ว
เอาพี่ซีกาคือว่าจังซี่
มาส่งไหนครับเดี๋ยวนี้
มันสิได้กินอีหยังลูกหลาน
สวัสดีค่ะน้องดาราแนสวัสดีค่ะ
เจ้าก็ไปเฮไป
หาบอกว่าก่อนโอ๊ย
เจ้าให้หอบกันกลับขึ้นมา
ว่างว่าได้ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ปีนี้ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลแรกแล้วก็เป็นปีแรกที่มาอยู่น้ำระเบียบเต็มวงนะคะเต็มฤดูกาลเลยนะคะ ฝากแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากเมตตาดาราแนนคนนี้ด้วยค่ะ
โอ้ยกาสีเนี่ยไม่ยากเหรอ
เป็นนิธิรุธนะ
ต้องถามอีตุ๊กตับ
ตอนนี้เราก็กำลังซ้อมรำกันอยู่นะคะ
แม่มีหลีตัวหลังตา
อีตุ๊กตับเอ้ยไม่ได้ขามึงถิ่มได้บานเห็นบ่หลานเนี่ย
เม้นมาคุยกันได้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มันน่าจะช้า
เว้ย
สักหน่อย
แม่ตัวเรากูลืม
ครับถูกแล้วครับ
ได้แล้ว
ขอโทษ
ไปติด Wi-Fi ที่ไหนไม่รู้
จากนิสัยมันจะโดนแล้วการ ผู้จักตะมันอยู่ในท้องเกิดมาเป็นสาวเป็นร่างเจอบุญบ้านปริญญาเขาหามเป็นตะมือตะมือ
ขอโทษ
ไอ้ผัวแล้วแต่ยัง
พี่แต้วกำลัง
สู้ยุทธโพธิบรถ
ฟิวมาเลยอยู่ใน
บอกไป
หลานไปกูหนึ่งกูก็เลยกูได้กินยอดมันนั่นละ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับไลฟ์หน้านะครับ วันนี้จบกันด้วยฉากนี้นะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ600 คน 700 คนขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับแอดมินปอนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ 75 ดวงด้วยนะครับ สวัสดีครับ